กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผมจะเกริ่นไว้ก่อนว่า สิ่งที่ผมพูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ ลืมๆไปนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันพูด มันแบบว่ามันพูดแล้วมัน มันทำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าผมบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าอาทิตย์นี้ อาจจะมี Rolling Sky สมมตินะ ก็อาจจะได้ทำ Rolling Sky แต่ว่ามันได้ทำเกมอื่นนะครับ มันไปตามสถานการณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมพูดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับผม ก็ โดนยกเลิกไป แล้วก็ หมดความเชื่อถือนั่นเองนะครับผม บางทีไม่แน่ ผมอาจจะได้กลับมาทำ Risk Parable เหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันว่างไงช่วงนี้ ก็แล้วนี่อยู่ในเกม Tomb Tomb Run โอเค เดี๋ยวเสียงมันไม่ค่อยดัง โอเค มีตัวละครอะไรบ้าง ดูก่อน ผมเล่นไปรอบหนึ่งแล้วนะผม เล่นอีก อันนี้ใช้ระบบการเลื่อน เอียงซ้ายเอียงขวานี่ไง อืม เป็น playlist ใหม่นะครับผม เป็น playlist เกมที่ถูกลืมนะครับเราลองไปซ้าย ขวาล่างซ้ายดีเลย เราลองโดดข้ามดิ โดดข้ามนะ เป็นเกมในความทรงจำของใครหลายๆคนนะครับผม ถึงเขาจะบอกว่า เฮ้ย มันเกม เออไม่พูดดีกว่านะ เป็นเกมแบบ เอ่อ จะพูดยังไงดี พูดอ้อมๆยังไงให้สวยหรูนะครับผม เป็นเกมแบบว่า Control C นะครับผม เออ นั่นแหละ แต่ผม ถึงมันจะเป็นเกม Control C แต่ผมก็ชอบครับผม พอมันสนุกนั่นเอง เนี่ยแหละที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผม อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะสำหรับอาทิตย์นี้ บางทีผมอาจจะไม่ได้ลง Rolling Sky แล้วนะครับผม คือถ้าผมพูดอะไรมาดิจะจะเชื่อนะครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วไปตามสถานการณ์ครับ แล้วรอดูกัน ผมว่า slow motion ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ชอบเท่าไหร่ มันเล่นยาก บางที slow นานเกิน เออ มันโดดข้ามไม่ได้ โอเค เราสามารถซื้อตัวละครได้อย่างอื่น เดี๋ยวเป็น store นึง store มีอะไร มีเงิน ไม่ถึงนะครับผม อืม โอเคเล่นต่อ เกมนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับผม แต่ว่า คือเกมอะไรแบบนี้ผมชอบเล่นมากเลยครับ ถึงใครจะไม่ชอบแต่ผมชอบ นั่นเองนะ ถึงใครจะไม่ทำแต่ผมทำ ถึงคนดูจะไม่ค่อยมีแต่ผมก็ดู เข้าใจไหม นั่นคือคอนเซปต์ของผม โอ้โดดลงเหว ก็ว่ายน้ำหนีปีศาจยากอะไร นะครับผม โอเคมามามาอ่ะเราเล่นอีกรอบแล้วกันนะผม <laughs> เกิดอาการเกมบั๊กอีกแล้ว เออ เราจะเอาคูณสองให้ได้ครับ อู้เกือบหลบไม่ทัน เกมนี้เป็นเกมเล่นง่ายๆนะครับผม ง่ายจริง ง่าย ง่ายจริงๆนะ คือเล่นมันไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรมันก็ไม่ได้เพิ่มความเร็วขึ้นด้วยนะครับผมมันเป็นเหมือนเกมซับเวย์นะครับผม stop แป๊บนึง รอบนี้เขาเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนี่ แค่จะได้คูณ สองจุดห้า แล้วคูณสามหรือเปล่าถ้าถ้าเราไปคูณสามก็ดีนะ ใกล้จะคูณสามแล้วครับผม คูณสามสักทีเถอะ เดี๋ยวมันหมดแค่คูณ สองจุดห้า นะ